เห็นไหมพอมันแห้งปุ๊บเนี่ยหน้ามันก็จะไม่มีความเหนียวเลยเห็นไหมคะมันก็จะเลื่อมๆฉ่ำๆคล้ายๆกับว่าหน้าผิวสุขภาพดีขึ้น ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่ไม่มีสีค่ะ สามารถทาทับได้ตลอดทั้งวันเลย ที่สำคัญยิ่งทาหน้ายิ่งนุ่มนะคะ ตัวนี้ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยค่ะ แถมพอมันแห้งปุ๊บนะ มันจะนุ่มๆลื่นๆคล้ายๆกับทาแป้งฝุ่นเลย เอาง่ายๆยิ่งทาหน้ายิ่งนุ่ม ทากันแดดยังไงให้เหมือนเราทาตัวบำรุง ก็ทากันแดดอีฝาสีส้มนี่แหละค่ะจ๋าบอกเลยนะคะว่าตัวนี้เนี่ยคนเป็นสิวผิวแพ้ง่าย ถูกใจสิ่งนี้เพราะว่าทาเท่าไหร่หน้าก็ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยแม้แต่นิดเดียวจ้า มีแบบนี้เลยนะคะ มันเกลี่ยง่าย แล้วมันก็บางเบามากๆ เห็นไหมพอมันแห้งปุ๊บเนี่ยหน้ามันก็จะไม่มีความเหนียวเลย เห็นไหมคะ มันก็จะเลื่อมๆฉ่ำๆคล้ายๆกับว่าหน้าผิวสุขภาพดีขึ้น แต่มันไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ ลองสัมผัสได้เลยค่ะ อันนี้จ๋าบอกเลยว่าใครที่มีนะคะ ลองลูบผิวหน้าตัวเองดูเลยว่ามันนุ่มลื่นอย่างกับที่จ๋าบอกจริงไหม ใครสนใจก็กดได้ที่ตะกร้าตัวแทนอีฟทั่วโลกได้เลยค่ะ ถ้าอีฟทำรับรองค่ะว่ามันป้องกันได้แน่นอน